สวัสดีครับ สำหรับ นักศึกษาระดับ ปวช ชั้นปีที่สอง ที่ได้เรียน วิชาการประมาณการติดตั้งไฟฟ้า นักศึกษาก็จะได้รับความรู้ตามสมรรถนะนั่นคือ นักศึกษาสามารถดูสัญลักษณ์ดูแบบเป็นนะครับ แล้วหาอัตราส่วนเชิงทางคณิตศาสตร์เพื่อหาสเกลนะครับ แล้วก็ ความยาวต่างๆของแบบในการถอดแบบที่ถูกต้องนะฮะตามอัตราส่วนตามมาตรฐาน จากนั้นนักศึกษาก็จะได้เรียนเกี่ยวกับ มาตรฐานเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าตามมาตรฐานวสท ตั้งแต่ การการชนิดของสายไฟเรื่องเกี่ยวกับโหลด การประมาณโหลด การคำนวณโหลด หาสายย่อยสายป้อน และระบบประธาน นะเพื่อให้รู้หลักการ ครับเพื่อนำไปประกอบใน การออกแบบนะครับ จากนั้นก็ ศึกษาความรู้เกี่ยวกับ การสืบค้นราคานะฮะหาหาข้อมูลราคากลางจากแหล่งข้อมูลต่างๆ จากร้านค้า นั้นก็ได้เรียนเกี่ยวกับ การอ่านแบบทางไฟฟ้าอ่านแปลนไฟฟ้า จากนั้นสืบค้นข้อมูลเรียบร้อยก็จะเรียนเกี่ยวกับการลงราคารายการต่างๆนะครับ